ห้า ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เมื่อมีลูกค่ะครูเก๋ MoneyMOM นะคะ แน่นอนค่ะคู่รักคู่ที่แต่งงานใหม่เนี่ยหลายๆครอบครัวก็วางแผนที่จะมีลูกเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนมีลูกค่ะจะดีที่สุดถ้าเรามีการวางแผนการเงินกันมาก่อนค่ะว่าเราเนี่ยควรมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในส่วนของลูกเนี่ยเท่าไหร่เพื่อกันปัญหาการการทะเลาะเบาะแว้งหรือการมีปัญหากันภายในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตคู่เลยนะข้อแรกค่ะเราจะต้องวางแผนคิดถึงค่าใช้จ่ายพื้นฐานของลูกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเสื้อผ้าค่าของเล่นต่างๆของลูกเนี่ยค่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราควรจะต้องคำนึงไว้ก่อนค่ะข้อสองค่ะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพค่ะทั้งเรื่องเอ่อการเจ็บป่วยหรือว่าการป้องกันการเจ็บป่วยเรื่องวัคซีนค่าใช้จ่ายส่วนนี้ต้องถูกคิดด้วยนะข้อสามค่ะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านเลยเนาะเพราะค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันมีทั้งการศึกษาในโรงเรียนการศึกษานอกห้องเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคำนวณไว้ก่อนว่าเราควรมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เท่าไหร่ทำให้เราเนี่ย รู้ตัวและก็เลือกโรงเรียนลูกได้ถูกค่ะ ข้อสี่ค่ะค่าใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวส่วนนี้เนาะใครๆมีลูกเราก็ต้องพาลูกไปเรียนรู้โลกกว้างบ้างก็ต้องมีการท่องเที่ยวกันบ้างเพราะฉะนั้นครูเก๋อยากให้บวกค่าใช้จ่ายส่วนนี้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยค่ะว่าเราควรมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เท่าไหร่แล้วก็ข้อที่ห้าค่ะค่าใช้จ่ายที่เราแบบคาดการณ์ได้กับคาดการณ์ไม่ได้อย่างเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับภาษีสังคมค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆค่าเดินทางค่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อยด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันมีแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวค่ะซึ่งทั้งห้าข้อนี้ค่ะถ้าครอบครัวไหนเนี่ยได้มีการประมาณการไว้ก่อนแล้วได้มีการเตรียมการไว้ก่อนแล้วมันเยี่ยมมากเลยค่ะเพราะว่าเราจะรู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยสามารถเอ่อให้ลูกเข้าโรงเรียนไหนได้ด้วยที่งบประมาณเท่าไหร่เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้จ่ายเกินตัวครอบครัวเราจะไม่ได้ไหลไปตามกระแสสังคมค่ะแล้วมันจะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยอยู่กันตลอดรอดฝั่งแล้วก็ราบรื่นด้วยนะเพราะว่าปัญหาการเงินเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตคู่เลยนะหลายๆคู่เนี่ยเลิกกันถึงขั้นหย่าร้างกันเพราะว่ามันมีปัญหาการเงินนั่นเองค่ะเพราะปัญหาการเงินเนี่ยเป็นบ่อเกิดของหลายๆปัญหานะมันสร้างความตึงเครียดสร้างความหายนะให้กับชีวิตครอบครัวเราเลยค่ะชีวิตคู่เราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเก๋อยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดคำนึงวางแผนไว้ก่อนเนาะถ้าเกิดใครเนี่ยมีลูกไปแล้วยังไม่เคยวางแผนไม่เป็นไรค่ะวางแผนนับตั้งแต่วันนี้ก็ยังได้ค่ะมันก็ยังดีค่ะดีกว่าไม่ได้ทำเลยเนาะแล้วถ้าเกิดใครไม่แน่ใจใครไม่แน่ใจว่ามีลูกแล้วเนี่ยจะสอนการเงินลูกยังไงเนี่ยครูเก๋มีคอร์สการเงินสำหรับเด็กค่ะซึ่งคอร์สนี้จะสอนทั้งเรื่องการใช้เงินการออมเงินแล้วก็การนำเงินออมไปลงทุนให้งอกเงยเป็นหนึ่งล้านสิบล้านในชีวิตนี้ที่ทำได้จริงเริ่มจากเงินหลักร้อยด้วยค่ะซึ่งในคอร์สนี้นะคะจะมีคู่มือการเรียนการสอนให้ด้วยเราก็จะมีสมุดสร้างนิสัยการเงินที่ดีใหม่พร้อม tracking ค่ะเพื่อทำให้เขาเนี่ยสร้างนิสัยการเงินใหม่ได้จริงค่ะถ้าใครสนใจสามารถทัก inbox ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMOM ไว้ด้วยค่ะ